แนนเล่นเมดนะ
ขอเล่นตัวอื่น เอา
แนนไม่ซับละ
อ่ะ ก็ได้ กดไม่ทัน
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเล่น tel'annas ดูนะ
ลองเหรอพี่บุ๋มนั้นหนูลองเล่นตัวอื่นปะเอาตัวที่เราวาร์ปทุกคนกลับบ้านได้อะที่หนูเคยเล่นแล้วแบบสู้อยู่แล้วหนูก็กลับอะ
โอ้ แนน บางทีอันนั้นน่ะ กูกำลังจะ ulti ใส่เขากู ulti อยู่หน้าบ่อ <laughs> เพราะว่าอะไรแนนพาวาร์ปกลับบ้าน <laughs> พาเธอกลับบ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยวเรือ
แต่กูยังไม่อยากกลับ
พี่หมด
ภาพประกอบ
เออไอตัวแนนมันมีประโยชน์ยังไงวะบาสโอ้ยโอ้โห
มั้ง
เอา
เฮียดึงไอแนนไปเลยอีกแล้ว
ก็แค่พาเพื่อนกลับบ้านกลับช่อง
แค่นั้น
สองอะนะแค่นั้นแล้วก็
อีกนิดนึงอีกนิดนึงว้าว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 คนเยอะคนเยอะ เอากูออก
เอ้าเฮ้ย แนน
เอ้าบาสหายไปไหนอะ
แนน
แนนพาบาสกลับบ้านเหรอ มันก็ดีแต่บางที อยากฆ่าเขาในบางจังหวะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนก่อนหน้านี้
ก็มาลอง
น้องพาเล่นอุ๊ยอีกนิดนึงอีกนิด
อย่าไปแคร์
พี่บุ๋มดีนะมีไอ้นี่
อุ้ยอากา
เฮ้ยหิวจังวะ
มันอีกนิดเดียวไม่ได้มันวิ่งไว
ได้ไหมอะก็ไม่ได้ กลัวเพื่อนจะด่าเราแบบกำลังจะแบบ UI บอก
เฮ้ยอย่าบอกว่าผมมีด้วย
เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิด เออโอเค เฮ้ยแนนรอให้พี่หน่อยเอ้ยยะ เย้
แต่แปะได้โอ้แต่ก็แปะได้ทุกคนเลยนะ พี่บุ๋มระวัง
เอาโอเค
หนูได้
เปิด
เนี่ยอีแวนมันมาเนี่ยพี่ก็ต้อง
น้อง
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเลือดน้อยหนีหนีหนี นั้นก่อนโอ้ยเชี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดียวอีก
เนี่ยห้าวไปหน่อยแวนตันตาย
คนนำหน้า
แล้ว บาสบางทีปลอบใจก็ได้นะบางทีมันก็ เน้นไปสมน้ำหน้า
พยายามแหง เลือดหวบหวบเลย มันชอบจัง
ว้า เขาคิวได้เด้อ
พี่ผมหนูขอ
เอา ไอเด็กคนนี้นี่ เอาไปเดี๋ยวแวนมาเดี๋ยวแวนมาแนนแอบดักแอบดัก
เป็นเขา จะเอาแต่ว่า
แล้วเพิ่งไปดูคลิปมาอ้าวแวนไม่มา
โหไม่ปลา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใกล้ไปใกล้ไปอุ้ยโดนแน่กูหนีหนีหนีทันไหมทันไหม ว้า เด็กๆอยู่ไหนวะโอ้โห เดี๋ยวเขาเกิดก่อนเร็วเร็วเร็วเด็กๆเข้าบ้าน เหลาป้อมแม่งเลยเอาเร็วแทงเอาไอ้นั่นเอาละเรารีบเหลาป้อมไปเยี่ยม อีกนิดนึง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 โอเค เออยาวๆไปจ้า
โห
เฮ้ยอย่ามาใกล้เราอย่ามาใกล้เราอย่ามาใกล้เรา
สิง
สิ่งเก่ง โอเค โอ้ happy
รอรอรอ
อุ้ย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 ไอ้บุ๋มมึงดูเลือดตัวเองด้วย อันนั้นดิหายไปเลย Thank you คุณยูกันเลยให้ thank you thank you ยู อย่างที่ฉันบอกเน็ตเธอดีแล้วใช่ไหม ครับ นะ
นะเว้ยปิงปิง
ถ้าเกิดปิงไปอยู่กอดป้อมเดี๋ยวนี้ ไอ้ตัวดึง ยู โอ้ยยู แชร์ฉันด้วย นาวเห็นไหมเห็นไหมกำลังชนะกำลังวิ่งไปหาชัยชนะทั้งที่เพื่อนกำลังตีป้อม
มาทันบ้าไปทัน
ไม่ทันแต่เราชนะ ยูดีใจกับเราไงแชร์เราด้วยยูเน็ตมาแล้วอ่ะ ครั้งนี้ไม่ได้ถ่วงเพื่อนเด้อ